น้อมกล้าวถวายพรอรอร,อ,รองค์ทรงศีคู่บุญบารมีท่าเหนือกล้าวของชาวไทยสิสองสิงหาคมวานอุดมสมสมัยเฉลิมชนชนพร้อมใจอภิวันอัญชุลีขอทรงเเสมสุขมาลายทุกข มงคลสีโพยภัยอย่าได้มีพระเกียรติเกลิกกวินไกลมายุมั่นพระขวัญยืนหาไทยชื่นแช่มเจ็บใสราชพัฒถวายชัยจตุลพิษทพรเทินด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าอาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึษามหาวิทยาลัยราชพัฒกำแพงเพชรแม่สอด